เนี่ยพี่น้อง ควายย่านน้ำได้บาดนี่ เห็นน้ำหลายละเล่นบักยาดเลยบาด บ่ฮู้นอนเลยบาด ว่าสิเอาเพิ่นมาทำความสะอาดนี่ เห็นน้ำตื่น ควายก็ตื่นน้ำคือกันบาด บ่ฮู้ บ่ บ่อยากนอนเลยบาดนี่ พุ่น ว่าสิเอาเพิ่นลงน้ำสาแล้วก็ทำความสะอาดเพิ่น พุ่น บ่เป็นเลย บ่เป็น บ่เป็น นี่ ตัวน้อยๆได้พาหมู่แล่นอยู่นี่ เพิ่นพาหมู่ซักขโมงเลย ว่าแต่อีหยังเข้ามาก็ โอ้ย ขอโทษหลายๆเด้อเพื่อนๆเอ้ย ว่าแต่บายโทรศัพท์เขาก็ดังปิ๊งดังปังหมดเลย บ่ได้ทำความสะอาดเลยจ้ะนี่เพื่อนๆเอ้ย เอาเจ้าเผือกว่าสิเอาเพิ่นมานอนน้ำนี่ นอนน้ำก็สิเอาอันนั้นทำความสะอาดให้เพิ่น เพิ่นนอนพุ่น เกือกอึเพิ่นหลาย กินหลายขี้หลายพุ่น เลยบ่ได้อันนี้เลย บ่ได้ บ่ได้ทำความสะอาดเลย เพิ่นย้าน ย้านน้ำ แล่นเปล่าๆขึ้นมาฝั่งเลยนี่ ยังเล็มหญ้าอยู่นี่จ้ะเพื่อนๆนี่ ดนแล้วบ่ได้เอาเพิ่นลงน้ำ เอาอยู่แต่ในคอก กินตั้งแต่หญ้ากับเฟืองอยู่ในคอก กำลังสิมาเอามาทำความสะอาด สัตว์ย้านน้ำ เพิ่นย้านน้ำ เพิ่นบ่หานอันนี้เลย ฝนตกแฮงพี่น้อง น้ำมันโจขึ้นมาพี่เลย โอ้ย ชนอีหยังล่ะอีกเนาะ เบิ่ง ไปพุ่น หลุดเอาอีหยังอีกล่ะ เบิ่ง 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 หลุดอีหยังอีกล่ะ ไป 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 ลงไป ลงไปอาบน้ำ ไม่ ไม่ อาบน้ำ เดี๋ยวสิทำความสะอาดให้ มันสิลงบ่ล่ะจ้ะพี่น้องเพื่อนๆพุ่น มันอยู่หน้าอยู่หลังพุ่น หน้าผากเพิ่นไปส้นเอาขี้ดิน <laughs> ควายดำเป็นควายดอนเด้อบัดเด้อ นี่ตัวนี้ยังอันนั้น ลูกเผือก ลูกแม่เผือก ลูกแต่หากออกเป็นสีเหล้า พุ่น เพิ่นย่างไปทางพุ่นนะ น้ำก็เลิกๆเด้พี่น้องเพื่อน นั่น บ่หันไปนอนอันนั้นเลิกเด้นะ นอนอยู่โคกๆ เลาะฝั่ง มันใส่ทำความสะอาดบ่ละบัดนี้ ตัวน้อยก็บ่กล้าลงเด้อจ้าเด้อ ย้านน้ำ ให้เพิ่นนอนอีกจักคราวก่อน จั่งค่อยสิเอาเพิ่นขึ้น พู้น ตัวน้อยเพิ่นก็เหี่ยวแตกละบัดนี้ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เลี้ยงเพิ่นก็สิทำความสะอาดเพิ่น เพิ่นก็บ่ให้ทำความสะอาดเลยบัดนี้ เป็นบักย้านน้ำ โดนๆสิได้เห็นเทื่อเนาะจ้ะเนาะ น่ะ ตื่นได้บัด ตื่นได้บัด สิลุกได้บัด พู้น มันเต็มน้ำพี่น้อง ฝนตกเมื่อวานนี่ น้ำหลายแฮง เต็มสาเลย ฝนตกยามเว็น ตกแบบงามเลยพี่น้อง ตกบ่มีฟ้าฮ้อง บ่มีหยังเลย ฟ้าก็บ่เหลื่อมบ่แลบเลย นั่น ตื่นละบัด พุ้น ลุกโพโวขึ้นได้น่ะ ลุกขึ้นนะ ทำความสะอาดบ่ได้ทำดอกจ้ะเพื่อนๆ เห็นน้ำหลายก็ย้านน้ำ ควายก็หูย้านน้ำคือกันเนาะ บ่อยากเขานอนเลย โอ้ นี่ลูกเพิ่นแฮงแต่อันนี้เลยได้ลูกเพิ่นนี่ หาวดองๆอยู่นี่ มันตื่นน้ำ กึบ นั่น กระโดดจด โอ้ เอา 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 พุ่น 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 เพิ่นหาว เพิ่นได้ลงน้ำ อ้ายพี่น้องได้เห็นภาพบรรยากาศนำกันส่ำนี้ล่ะจ้าเพื่อนๆ อยู่ดีมีแฮงจ้า